เป็นบุคคลที่ยอมทุกข์ ยอมทนยอมลำบาก เสร็จแล้วเจ้านาคลองนอนตะแคงหนุนตักแม่นะลูก นอนเอนกายให้สบาย นี่แหละเจ้านาคเอ๋ย เขาบอกว่าหมอนใบเก่า ที่เจ้าเคยฟูมฟัก ก็คือตักคนที่รักชื่อว่าแม่ เอาใจใส่ คอยถนอมคอยดูแล ตักของแม่ไออุ่นพระคุณมี มือสองข้างวางแขนสอดกอดลูกน้อย ตักแม่สมนึก นี่คอยรับยามลูกขี้
ไม่ต้องกั้นร้องเลย
หมอนใบเก่าเจ้าเคยหนุนอุ่นทุกที มาวันนี้ขอหนุนตักแม่สมนึกอีกครา ชัดชัยรู้ไหมลูก ผู้หญิงคนที่เจ้านอนหนุนตัก ที่จะเรียกว่าแม่ เป็นผู้หญิงที่ยอมทุกข์ ยอมลำบากยอมทรมาน กว่าจะเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้นมาตั้งแต่อยู่ในท้อง แม่ลำบากทรมานเหลือเกิน อยากจะกินของที่แม่ชอบ แม่ก็ต้องอด เพราะกลัวลูกในท้องจะแสบจะร้อน จะเดินเหินลุกนั่งแม่ก็ต้องคอยระวังระวัง จนเจ้านาคคลอดออกมาแล้วลูก ถามว่าทุกวันนี้แม่สมนึกเหนื่อยไหม แม่เหนื่อยเหลือเกินลูก กว่าจะเลี้ยงลูกแต่ละคนให้เติบโตมา แต่แม่คนนี้ยอมทุกข์ให้ลูกสุข ยอมอดให้ลูกกิน ยอมลำบากให้ลูกสบาย ตื่นแต่เช้า หุงข้าวหุงปลาทำกับข้าวให้ลูกกิน แม่คนนี้จะรู้ใจลูกเสมอ ว่าลูกแต่ละคนนี้ชอบอะไร แต่อยากจะรู้ว่าลูกกี่คนแล้วลูก ที่จะรู้ใจของผู้หญิงคนนี้ ว่าแม่ชอบอะไรแม่ไม่ชอบอะไร เจ้านาคยิ่งโตขึ้นทุกวัน ความรักของพ่อกับแม่ มันก็ไม่เคยจืดจางลงไป
เศร้ามากเอาไปคนละร้อยของ
ยิ่งเป็นห่วง คอยดูแล ชัดชัยเอ้ย แม่ก็แก่ลงทุกวันลูก แก่ลงทุกวัน ทุกวันนี้ที่แม่ทำก็เพื่อลูก แต่ในวันพรุ่งนี้ ความเหน็ดเหนื่อยของแม่จะหาย มือที่แม่เคยตีปากที่แม่เคยบ่น พรุ่งนี้พอเจ้านาคเป็นพระ แม่จะกราบลูก เจ้านาคเอ้ย บวชทดแทนพระ